เป็น เดี๋ยวผม
มันจะมีเวอร์ชันขุ่นกับใสนี่เวอร์ชันใส
อ่า
มีใครจับหินมีใครดูหินอันนี้แล้วรู้สึกอะไร
อุ้ยสีเข้ม
เอาเส้นนี้มายั่วเส้นนี้มายั่วอันนี้ดูดู อันนี้เขาชื่ออะไรนะ
ที่ อ่า lepidolite lepidolite
Lepidolite
มีในการปลอบประโลม
เออทำ
สมาธิด้วย หลายอย่าง
มันมีรุ้งด้วยอ่ะ เขาบอกว่าเป็นหินแห่งการปลอบประโลมสมาธิแต่ป้า
มี
อ่าอันนั้นคือทางทฤษฎีปลอบประโลมเข้าสู่สมาธิอันนี้ก็คือความฝัน ของป้ามันมีแบบเป็นความฝันอะ ความฝันแบบ ประมาณว่า คือการแจ้งข่าวในฝันนะเนาะเรียกว่าอะไรดี lucid dream ใช่ไหม หมายถึงว่า connect กับความฝันได้ชัดเจนเออ
อ๋อ
เออคำนี้ดีกว่า เพราะมันมันมีมันมี message เป็นคำว่า clear dream ความฝันที่ชัดเจน
ความฝันชัดเจน
เออประมาณนั้น
ฝันแม่นว่าท่าน
เออแต่ตัวเลขนี้ไม่กล้าไม่กล้าคิดนะว่าจะแม่นหรือไม่แม่น เออ แต่ว่าเวลาดูเนี่ยเขาจะมีเหลือบๆเหมือน labradorite นะไอเนี่ย หินชนิดเนี้ย
ก็เป็นไมก้า แร่ไมก้าจะออกแบบมีความวาว
อืม มีความวาวแบบคล้ายๆกับ
มีติดลุงด้วย
เอ่อ labradorite แล้วก็ จะมีหลายๆเม็ดเนี่ยที่มีรุ้งค่อนข้างจะลึก ต้องเอามาส่องดูทุกเม็ดแต่ว่าไม่สามารถที่จะพาส่องดูได้เพราะว่า ลายเนี้ยอันนี้ก็จะมีสองเส้นที่มือเนี่ย
อ่าราคาเดียวกันมีสองเส้น
ราคาเดียวกัน
ดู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 เขาเขาเล่นเขายิ้มให้นี่
อืม
ดูดิมุมนี้
เออเนี่ยเห็นปะเขาจะมีความวาวๆขึ้นมาใส่คือป้าภาพที่มันเข้ามาในหัวป้าเนี่ยนอกจากเขาจะเอ่อตามทฤษฎีคืออะไรนะคุณวัดป้าเป็นคนที่ความจำสั้น
ครับ อ่า ความฝันจะ อ่าความฝันแม่นแม่นยำ
อืม อืม
จำความฝันได้ดี ลดความลดความฝันร้าย
เอาเหรอ จริงเหรอ
<laughs> ความหมายแบบนั้น
ฮะ
ลดความฝันร้าย
แต่ว่าอันเนี้ย เขาจะ ไม่ขึ้นกล้องแต่ว่าตำแหน่งที่ป้าถืออยู่เนี่ยเขาจะขึ้นกล้องมากกว่า คือที่ป้าพันเอ่อที่ป้าพันพูดไปเนี่ยมันที่มันชัดเจนขึ้นมาก็คือเรื่องของความฝันแล้วก็เรื่องของที่แบบว่าเหมือนกับ
บอกเขาด้วยนะเป็นหินเนื้ออ่อนนะ
อ่าเป็นหินเนื้ออ่อน
เอ่อความแข็งเขาจะ เอ่อ จะไม่จะไม่สูงมากนะคะ Harding Mohs Scale เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดกว่าๆใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากระทบอะไรเนี่ยมันก็จะมีมันพอๆกับฟลูออไรด์อะแต่สิ่งที่สิ่งที่ป้าจับเขาเนี่ยเพราะป้าไม่ค่อยรู้จักหินเท่าไหร่หรอกตอนเนี้ยพอจับเขาเนี่ยมันจะเหมือนรัศมีสีม่วงอยู่รอบๆหัวแล้วมันขึ้นคำว่าลูซี่ ลูซี่ไอ ไม่ใช่ฤาษีดวงนะคะ เหมือนกับ พลังของมหาฤาษีอะตัวเอง
ตัวนี้
เข้าใจปะ
อ่าผมแต่
ใจแตก
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมแตกคาข้อมือแล้วอาจารย์
มันจะมีความรู้สึกแบบ เอ่อมัน connect กับ
แต่ค่าของใช่ปะ
ครูเบื้องสูงกับ higher self ชัดเจนมาก แล้วที่สำคัญก็คือเอ่อมันมีคำว่ามหาฤาษีขึ้นมา ความเป็นมหาฤาษีในตัวเรา นั่นแหละ ถ้าใครคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะเป็นฤาษี <laughs> พร้อมที่จะใช้อะไรนะ ความเป็นฤาษีขึ้นมานะคะ ก็นะ ไม่ต้องหยิบ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะแบบสงบนิ่ง เดี๋ยวคุณจะไม่ได้ไม่ได้แบบว่า จะไม่มีความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเป็น <laughs>
อันนี้เส้นใหญ่
อันนี้เหรอคะ ไม่ใช่อาวุธค่ะ เขาไม่ใช่อาวุธค่ะ
โอ้ย
ใส่ข้างซ้ายค่ะ
อ๋อ
ต้องใส่ข้างซ้ายค่ะ
อ๋อถ้าถ้าไม่ใช่อาวุธจะใส่ข้างซ้าย
เพราะว่าเราจะดึงความฝันที่คมชัดลึก เราจะดึงความสงบจากภายใน เราจะดึงดูดความ เอ่อเชื่อมโยงกับครูรุแห่งจักรวาล เพราะว่าอันนี้ก็คือ connect กับมิติที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
นะถือให้
ขอให้ใส่ข้างซ้าย
ถือให้
แล้วก็ เออ ที่เห็น บอกว่าหมอโต้งเวลาแบบว่ามีอะไรมากระทบเนี่ยอาจจะแตกคามือเฉยๆโดยที่ไม่กระแทกเนี่ยอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเขารับแทนเรา
อ่า
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาสามารถรับแทนเราไปแล้วเนี่ยก็ขอบคุณและพร้อมส่งแล้วพาเขาส่วนที่เหลือน้องส่วนที่เหลือไปอยู่ในมันดาลานะไปอยู่ในสนามพลังงานแล้วก็เราอาจจะต้องแบบว่าหยิบเส้นใหม่ไปโอเคปะ
ครับ
หรือว่าเอาเม็ดที่เหลือไปร้อยผสมกับชนิดอื่นก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ที่เราถนัด
ระยิบระยับเลย
คือ ตอนที่จับเขาภาพมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ สีม่วงแล้วก็มีคุรุที่เป็นมหาฤาษีประมาณเหมือนคล้ายๆพระศิวะอย่างเงี้ยแต่ว่า รูปร่าง ก็เราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าชื่ออะไรยังไงเนาะมันจะเป็นลางๆแบบนั้นแล้วก็เป็นรัศมีสีม่วงอ่อนๆ ก็ นี่คือพลังงานของเขาจะออกมาในแนวนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบแบบ ที่จะแบบสงบนิ่งความฝันที่ชัดเชื่อมต่อกับคุรุแห่งจักรวาลก็เส้นนี้เพราะว่า พลังเขาจะออกมาในแนวนั้นนะคะเท่าที่ป้าจับดู